สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มี Custom Keyboard Pre-built ที่น่าสนใจตัวหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่า keyboard ตัวนี้เนี่ยมีสเปคและลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือ keyboard ที่มีชื่อว่า Hello Ganss HS75T นั่นเอง ซึ่งก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปดูเจ้าตัว keyboard กันแบบเจาะลึกนะครับ ผมก็ขอมาสรุปฟีเจอร์เด็ดๆของเจ้า HS75T ให้ฟังกันก่อน โดย keyboard ตัวนี้นะเป็น keyboard สเปคพรีเมียมนะครับที่มาในราคา budget พร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มเลยครับ ฟังก์ชันเด็ดๆของมันเลยเนี่ยก็คือ การที่มีปุ่ม knob แล้วก็ปุ่ม joystick นะครับที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลายฟังก์ชันเลย รวมทั้งเรื่องของสีสันของ keyboard เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ และตัว keyboard เนี่ยยังทำมาตอบโจทย์เหล่า custom นะครับ โดยมีการ mod โฟมมาให้ภายในแล้วนะครับถึง 3 ชั้นด้วยกัน อันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงสเปคเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ใครที่ฟังและสนใจเนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ร้าน Bigpenguin ตัวจริงเรื่อง keyboard เลยนะครับ ทางร้านเนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็มีประกันสินค้าให้อีกด้วย สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมค่อนข้างประทับใจกับตัวแพ็กเกจของ keyboard มากๆเลยครับ มีสีสันค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ลายกราฟิกเนี่ยมาในรูปแบบน่ารักมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็มาลองเปิดดูของข้างในกล่องกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดมาอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น user manual นะครับ แล้วก็ตัวบัตร warranty หรือว่าบัตรใบรับประกันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการแกะสวิตช์แล้วก็แกะ keycap นะครับ ก็ให้มาอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ และภายในถุงเดียวกันนะครับเขายังมีอุปกรณ์ปริศนาให้มาอีกด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าอุปกรณ์นี้เนี่ยจะสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ในส่วนของการเชื่อมต่อ keyboard เนี่ยก็ใช้เป็นการเชื่อมต่อด้วย USB Type C นะครับ สายที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น USB Type C ไป USB Type A นะครับ แต่ในกล่องเนี่ยเขาก็ยังมีการแถมตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ โดยสามารถแปลงจาก USB Type A นะครับให้กลายเป็น USB C ได้นั่นเอง และอย่างต่อมานะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับกับ keyboard ตัวนี้นะครับที่มีการให้ keycap เพิ่มเติมมาด้วยนะครับนับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับที่ตัว keyboard เนี่ยมีการให้ keycap อีกชุดหนึ่งมาเพื่อเปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่ง keycap ของเขานะครับก็จะเป็น keycap ทำจากพลาสติก PBT ใช้วิธีการแบบ double shot นะครับสำหรับใน keyboard เซตนี้ครับตัวสีหลักของเขาเนี่ยก็จะมาในธีม 3 สีเป็นหลักนะครับก็คือสีน้ำเงินสีขาว และก็สีเหลืองออกไปทางเข้มๆหน่อยนะครับชวนให้ผมนึกถึงสีประจำของตัวกันดั้มนั่นเองครับใครที่เป็นแฟนๆกันดั้มเนี่ยถ้าซื้อเซตธีมสีนี้ไปผมว่าน่าจะเข้ากับคอลเลคชันกันดั้มได้อย่างดีเลยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว keyboard เนี่ยมีหลากหลายสีนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกธีมสีไหนมานั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการสีเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูในร้าน Bigpenguin ได้เลยนะครับในร้านเนี่ยมีให้เลือกอีกหลายสีเลยนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปดูกันได้เลย โดยเจ้าตัว keyboard HS75T ตัวนี้นะครับเป็น keyboard ที่มาในทรงขนาด 75% นะครับซึ่งเป็น layout ที่ผมมองว่าใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นเกมทำงานหรือว่าเอาไปพิมพ์งานออฟฟิศเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างครบครันครับซึ่งดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยก็มีความน่ารักนะครับโดยตัวเคสเนี่ยทำมาจากพลาสติกทำให้ตัว keyboard นะครับมีน้ำหนักเบา สามารถยกไปทำงานหรือว่ายกเปลี่ยนที่ในการไปใช้ที่ต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยครับ โดยมันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับเจ้าตัว keyboard ตัวนี้ก็คือ นั่นก็คือพื้นที่เก็บตัวรับสัญญาณ Wireless 2.4 GHz ครับ ซึ่งมันเนี่ยจะไปหลบซ่อนอยู่บริเวณที่ปรับระดับของตัว keyboard ครับ ถ้าเกิดเราพลิกมาด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าตรงที่ปรับระดับเนี่ยจะแอบมีตัว dongle เล็กๆนะครับเสียบอยู่นั่นเอง ผมมองว่าเป็นการเก็บรักษาที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาพกไปไหนมาไหนเนี่ยตัว dongle เนี่ยก็ไม่มีทางหลุดออกมาอย่างแน่นอนครับ และอย่างที่บอกไปครับจุดเด่นของเจ้าตัว keyboard นี้นะครับก็จะมีมาพร้อมกับตัว knob ที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ และจุดหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยนะครับก็คือตัวของ joystick นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว joystick เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่พิเศษต่างออกไปนั่นเองครับ ใน setting ดั้งเดิมหรือว่าการตั้งค่าโรงงานมาเนี่ย การขยับ joystick ไปในทิศทางต่างๆเนี่ยจะออกคำสั่งกับคอมพิวเตอร์เนี่ยแตกต่างกันออกไปครับ อย่างเช่นเมื่อเราดันไปทางขวานะครับจะเป็นการเปิดเครื่องคิดเลขในคอมพิวเตอร์ ดันไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ การดันขึ้นดันลงเนี่ยเป็นการปรับระดับเสียงของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็การกดลงไปเนี่ยเป็นการปิดเสียงนั่นเอง ซึ่งคำสั่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ เราสามารถไปปรับภายในโปรแกรมได้เลย และในส่วนของ knob แล้วก็ตัวจอยสติ๊กเนี่ยก็ยังมีไฟมาให้ด้วยนะครับ ตัวจอยสติ๊กเนี่ยก็จะเป็นไฟที่อยู่บริเวณวงรอบของตัวจอยสติ๊กครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีไฟต่างๆได้หลากหลายนะครับ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ Enter นั่นเอง ตัวไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปได้หลายโหมดครับ แต่ว่าตัว knob เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ ซึ่งตัว knob เนี่ยจะมีแต่เพียงไฟสีขาวเท่านั้น และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว knob เนี่ยสามารถที่จะ customize ได้หลากหลายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือที่ผมบอกว่า มันต้องใช้อุปกรณ์ตอนข้างต้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอุปกรณ์พวกนั้นนะครับก็ใช้ในการตกแต่งให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเจ้าบริเวณตัว knob ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ hot swap ครับทำให้เราสามารถที่จะดึงตัว knob ออกมาเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยครับ และตรงบริเวณมุมขวาบนเนี่ยเราก็สามารถ custom ได้แหละครับว่าเราอยากจะได้เป็นแบบไหน บางคนเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวสวิตช์เข้าไป หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัว cover ให้เป็นแบบใส หรือว่าเป็นแบบทึบ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นๆกันได้เลยครับ แล้วก็แวะมาพูดในเรื่องของตัว keycap กันสักเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่า keycap ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น keycap PBT นะครับ ซึ่งตัวผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ มีความลื่นนะครับทำให้ไม่รู้สึกสากมือเวลาพิมพ์นั่นเอง ซึ่ง keycap ที่มากับ keyboard เซตนี้นะครับก็จะมีการสกรีนตัวอักษรภาษาไทยลงไปให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวอักษรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่อยู่บน keycap เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบไฟลอดนะครับ ก็จะเป็นแบบการพิมพ์ลงไปบนตัว keycap นั่นเอง ตัวอักษรเนี่ยก็มีความคมชัดมากๆเลยครับ ไม่ได้มีการอักษรเพี้ยนหรือว่าเบลอแต่อย่างใดครับ หลังจากเราพูดในส่วนของ keycap แล้วนะครับ แล้วก็พูดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญของ keyboard ตัวนี้เหมือนกัน นั่นก็คือส่วนของสวิตช์นั่นเองครับ แบรนด์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีการใช้สวิตช์ที่เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งในเจ้าตัว HS75T นะครับ ก็จะมีสวิตช์มาให้เลือกทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ คือสวิตช์ Soul Silver Linear Switch นะครับ แล้วก็ Blue Pin U Tactile Switch นะครับ ตัว keyboard ของผมเนี่ยเป็นสวิตช์แบบ Linear ครับ หรือว่าก็คือตัว Soul Silver Linear Switch นั่นเอง ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวสวิตช์เนี่ย feel สัมผัสค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ความแน่นของตัวสวิตช์เนี่ยค่อนข้างแน่นเลยครับ อาการ wobble เนี่ยถือว่ามีน้อยอยู่นะครับสำหรับสวิตช์ที่มากับ keyboard Pre-built นั่นเอง ผมต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัว Soul Silver Linear Switch เนี่ยให้ประสบการณ์ในการพิมพ์ที่ค่อนข้างดีเลยครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อ keyboard นะครับ ก็ให้การเชื่อมต่อมาครบตามมาตรฐานของ keyboard ยุคนี้เลยครับ ให้มาด้วยกัน 3 โหมดนั่นเอง นั่นก็คือโหมดบลูทูธ โหมด 2.4 GHz แล้วก็โหมดมีสายปกติครับ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือโหมดการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง 5 เครื่องเลยนะครับ สามารถที่จะสลับการใช้งานไปมาได้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดโหมดบลูทูธไว้เนี่ย แล้วก็เชื่อมต่อการใช้งานไว้ถึง 5 เครื่องนะครับ รวมถึงยังมีการเสียบสาย และก็อาจจะมีการเชื่อมต่อ wireless 2.4 GHz นะครับ ทำให้เจ้าตัว HS75T นะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อพร้อมกันได้สูงสุดถึง 7 ช่องทางเลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้า HS75T นะครับ ให้ทำการกดฟังก์ชันนะครับ และก็ทำการกดที่ปุ่ม QWERT นะครับ ซึ่งแต่ละปุ่มอักษรนะครับ ก็จะทำการเป็นตัวแทนนะครับของการเชื่อมต่อแต่ละอุปกรณ์นั่นเอง วิธีการทำเนี่ยก็คือการกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว Q ค้างไว้สัก 3 วินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ตัว P นะครับ ตรงหน้าการเชื่อมต่อของโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีชื่อของตัว keyboard ขึ้นมาครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนของโหมด Wireless 2.4 GHz เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ ก็เป็นปกติทั่วไปก็คือการเสียบ dongle เข้าไปที่บริเวณคอมพิวเตอร์หรือว่าที่ device ที่เราอยากใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนโหมดตรงด้านหลังของ keyboard ด้วยนะครับ โดยในเรื่องของการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะมีอาการแบตหมดระหว่างการใช้งานนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อไปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟบ่อยๆ หรือว่าไม่ได้ใช้งานบ่อยๆทั้งวันนะครับ ผมเชื่อว่าอยู่เป็นอาทิตย์ก็สามารถอยู่ได้ครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของแสงไฟกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าตัว keyboard HS75T นะครับ ก็ให้ระบบไฟมาตามมาตรฐานของ keyboard ในสมัยนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมเลยนั่นเอง นั่นก็คือไฟสีรุ้งนะครับ โดยวิธีการปรับโหมดไฟนะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นลูกศรลงเนี่ยก็จะเป็นการปรับแสงไฟให้สว่างหรือว่าเบาลงได้ครับ รวมไปถึงการกดฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่มลูกศรซ้ายกับขวาเนี่ยก็เป็นการเพิ่มความเร็วของลูกเล่นของแสงไฟนั่นเอง ในการเปลี่ยนโหมดไฟต่างๆนะครับ ก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เลข 1 ถึงเลข 6 ได้เลยครับ ส่วนบริเวณ joystick เนี่ยวิธีการปรับไฟนะครับ ก็ให้กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม Enter ครับ ก็จะสามารถปรับโหมดไฟในส่วนของ joystick ได้นั่นเอง หรือใครที่ต้องการปรับโหมดไฟเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าต้องการ custom โซนของแสงไฟเพิ่มเติมเองเนี่ย ก็สามารถไปโหลดตัวโปรแกรมของเขามาใช้งานได้นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็นอกจากที่จะปรับแสงไฟต่างๆ ได้อย่างอิสระแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะบันทึก macro และก็ยังสามารถทำการแก้ไขปุ่มของตัว keyboard ได้อย่างอิสระเลยครับ ในโปรแกรมเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่น่าสนใจอีกก็คือ เจ้าตัว keyboard เนี่ยสามารถที่จะเล่นตามเสียงเพลงหรือว่าเสียงที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไปโหลดโปรแกรมมาใช้งานได้นะครับ ก็จะสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นั่นเอง โดยรวมเสียงของตัว keyboard เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จะมีแอบติดความเป็นเอกลักษณ์เสียงของเคสพลาสติก อาจจะมีเสียงก้องๆภายในเล็กน้อยนะครับ แต่ด้วยความที่เขาบุโฟมให้แล้วเนี่ยก็ช่วยซับเสียงไปในระดับหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องของตัว stab ต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าทำมาได้ดีมากๆ เสียง rattle เนี่ยมีน้อยมากๆเลยครับ แถม feeling ในการกดเนี่ยก็ดีอีกด้วยครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Hello Ganss HS75T วันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบรีวิวในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน Bigpenguin ได้เลยนะครับ หรือใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทักเข้าไปในเพจของร้านหรือว่าเข้ามาถามหลังไมค์ผมได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ